พอมาถึงจุดนี้แล้วหลายๆ คนอาจจะสงสัยว่า UX กับ UI เนี่ยมันต่างกันยังไง หรือว่าคนที่เข้ามาฟังในที่นี้คงคิดว่า UX กับ UI เนี่ยมันมีหลาย ๆ หลาย ๆ ชื่อที่เรียก แล้วก็ในการสมัครงานมันก็มีหลาย ๆ career ให้เราเลือกนะครับ ผมจะอธิบายภาพรวมคร่าว ๆ ว่า ถ้าแบ่งออกมาเป็น 5 ส่วนเนี่ย มันจะแบ่งเป็น UX Researcher UX Writer UX Designer UI Designer แล้วก็ UX UI Designer มันก็จะมีประมาณ 5 ตำแหน่งนี้ครับ ถ้าผมเจาะลึกลงไปอีกว่าแต่ละตำแหน่งทำอะไรบ้าง ตำแหน่งที่ 1 ก็คือ UX Researcher หน้าที่ของ UX Researcher เนี่ยคือการ Research ตามชื่อเลยครับ การที่เราจะหาข้อมูลไม่ว่าจะเป็น quantitative หรือว่า qualitative ข้อมูลเชิงปริมาณ หรือข้อมูลเชิงคุณภาพนะครับ ข้อมูลเชิงปริมาณคืออะไร ข้อมูลเชิงปริมาณคือข้อมูลที่เราเน้นปริมาณ เช่นการทำแบบสอบถาม survey การทำ A/B testing ต่างๆ ตัวนี้เราแยกข้อมูลมา หรือว่าข้อมูลเชิงคุณภาพคืออะไร ข้อมูลเชิงคุณภาพ เช่น การ interview interview ก็คือการที่เราไปสัมภาษณ์หรือว่าคุยกับลูกค้า เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเล่าประสบการณ์ต่างๆ แล้วให้เราอะขมวดประสบการณ์ที่ลูกค้าต้องการเป็น pain point เพื่อแก้ไขปัญหา หรือว่าเป็นการหา insight ของลูกค้า ซึ่งมันมีหลากหลายเทคนิคในการทำทั้ง quantitative หรือว่า qualitative เยอะมากๆ อาจจะลองศึกษากันไปดูได้ ตัวนี้เป็น guideline ให้ครับ หรือว่าในส่วนของ UX Research เนี่ยก็จะมีในส่วนของการทำ persona ทางฝั่งซ้ายมือคือ persona ก็เป็นการหาลูกค้าที่เป็นลูกค้าของ product เราจริงๆครับ ตัวนี้ก็สามารถไปศึกษาต่อได้ หรือว่าการทำ empathy map หรือ empathy map ต่างๆ เป็นเครื่องมือที่จะทำให้เราเนี่ยรู้ว่าลูกค้าต้องการอะไร หรือเป็นการ research เพื่อลดความเสี่ยงในการทำ product เพราะว่าในสาย career เนี้ย UX researcher เนี่ยเป็นสิ่งที่จะการันตีว่าสมมติ product บริษัทบริษัทหนึ่งต้องการที่จะผลิต product หนึ่งออกมา แล้วเขาจะ make sure ได้ไงว่าเขาจะลงเงินหลายร้อยล้านเนี่ยไปกับสิ่งเหล่านั้น เพื่อที่สิ่งเหล่านั้นจะตอบโจทย์ลูกค้าจริง ๆ การที่บริษัทนั้นให้ความสำคัญกับ UX researcher เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าหน้าที่ของเราคือการ research เพื่อหา insight ของคนจริง ๆ ว่าคนต้องการ มันเป็นการลดความเสี่ยงในการลงทุน แล้วก็ make sure ว่าสิ่งที่เราเข้าใจหรือว่าสิ่งที่เราจะ design เนี่ยมันตอบโจทย์ลูกค้าจริงๆ ตัวนี้นะครับ ต่อมาเป็น UX writer ถ้าพูดกันเร็วๆ UX writer หลายๆ คนอาจจะคิดว่า UX writer เนี่ยแตกต่างกับ copy writer ยังไง ความแตกต่างของ UX writer กับ copy writer เนี่ย การเป็น UX writer เราต้องเข้าใจ product ของเราจริง ๆ ก่อน สมมุติเราทำ Grab application Grab เนาะ การเป็น UX writer ของบริษัท Grab เนี่ย เราก็ต้องเข้าใจว่า flow การทำงานทั้งหมดของระบบเป็นยังไง แล้วการที่เราจะออกแบบคำหรือว่าสิ่งที่เราจะเขียนไปเนี่ย ให้มันสอดคล้องกับหน้าอื่นๆด้วย เพราะการเป็น copy writer เนี่ยอาจจะคิดคำแค่หน้าเดียวให้มัน touch หรือว่าให้มันตอบโจทย์กับสิ่งที่ Marketing ต้องการสื่อ แต่การเป็น UX Writer เนี่ยมันเป็นการคิดเป็น journey ว่ากดตรงนี้แล้วกดดำเนินการต่อแล้วจะไปหน้าไหน จะแสดงคำว่าอะไรเพื่อให้คนสามารถทำงานต่อไปจนครบ flow ได้ หรือว่ามันจะคาบเกี่ยวกับพวกจิตวิทยาต่างๆ เช่น สมมุติว่าถ้าระบบเราเกิดที่เราทำงานเนาะระบบเราล่มขึ้นมา เราอาจจะไม่ได้แจ้งลูกค้าว่าระบบล่ม แต่เราจะแจ้งลูกค้าว่าเรามีการอัปเดตเพื่อที่จะให้ระบบเราดียิ่งขึ้น มันก็เป็นเทคนิคการพูดหรือว่าเทคนิคการเขียนต่างๆ เพื่อให้เกิดสิ่งที่ดีกับ Product ของเรา แล้วก็ทำให้ลูกค้าไว้ใจหรือมั่นใจใน Product ของเราได้ด้วย ตัวนี้ก็สามารถไปศึกษาต่อกันดูได้ ถ้าใครชอบในส่วนของการเขียนหรือว่าการใช้จิตวิทยาในการพูดคุยต่างๆนะครับ ต่อมาตำแหน่งที่ชื่อว่า UX Design UX Design เนี่ยมันไม่ใช่อยู่ที่ว่า Product หรือว่า application อย่างเดียว มันสามารถไปอยู่ใน Product ที่เป็นรถยนต์หรือว่าสิ่งของโทรศัพท์มือถือต่างๆ เหมือนตัวอย่าง Apple Apple ก็ให้ความสำคัญเรื่องของ UX เขาก็ได้ design ตัว iPhone ออกมาที่ตอนนี้เราใช้กันทุกคนแพร่หลายกันมากๆเลยนะครับ แต่ในสิ่งที่ผมจะเล่านี้ก็คือ UX Design ในที่นี้ ก็คือการที่เราอะทำ wireframe ครับ wireframe คืออะไร ถ้าเราเห็นในตัวอย่างรูปนะครับ หรือว่าการ wireframe เนี่ยอาจจะเป็นการสเก็ตหรือว่าการทำโครงที่เป็นระดับ high หรือว่ามีความละเอียดสูง ตัวนี้ก็จะเป็นการวางตำแหน่งปุ่มต่างๆ เพื่อที่จะให้ส่งต่อไปให้ทาง UI เนี่ย design เรื่องความสวยงาม แต่ UX Design เนี่ยจะ concern ในเรื่องของประสบการณ์การใช้งาน เช่น การวางตำแหน่งปุ่ม ปุ่มตกลงควรอยู่ด้านขวานะ หรือว่าการปุ่ม delete ควรเป็นสีแดงต่างๆ พวกนี้เป็นสิ่งที่ UX Design ต้องเป็นคนกำหนดหรือว่าวาง ต่อมาเมื่อกี้เราพูดถึง UX ไปแล้ว เราพูดถึง UI ต่อ ก็คือเราอะ UX อะจะวางตัว wireframe ตัวนี้ เพื่อที่เขาอะ research ตลาดมาแล้วว่ากลุ่มคนต้องการให้เห็นปุ่มนี้ในตำแหน่งนี้ หรือว่าขนาดฟอนต์ขนาดเท่านี้ในตำแหน่งนี้ การที่ UX Design วางโครงนี้เสร็จหน้าที่ของ UI คือรับช่วงต่อตัวนี้มา แล้วก็ปรับสิ่งที่เป็นขาวดำต่อเนี้ยให้เป็นสีครับ นี่คือหน้าที่ของ UI แต่ UI เนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะไม่สามารถวางปรับเปลี่ยนตำแหน่งที่ UX วางไว้ได้เลย UI ก็ต้องเข้าใจ UX ด้วย ในการแก้ไขทำให้จากขาวดำที่เป็นกล่องๆทำให้เกิดความสวยงามและใช้งานง่าย และแน่นอนว่าพอเรามี UX UI ในประเทศไทยก็จะมีตำแหน่งที่เรียกว่า UX และ UI designer หรือเหมือนผมเองตอนนี้ผมก็เป็นทั้ง UX UI ทั้งคู่เลย ก็เป็นคนที่วางทั้ง wireframe เองทำ mock up เองทำ prototype เองก็คือเริ่มต้นตั้งแต่ research ทำ wireframe ทำ prototype ต่างๆ เริ่มตั้งแต่ที่ผมเล่ามาจนถึงจนจบกระบวนการสำหรับบริษัทที่ยังไม่ใหญ่มาก ก็จะเป็นตำแหน่งในประเทศไทยก็จะมีค่อนข้างเยอะในตำแหน่งของ UX UI Design แต่ว่าถ้าบางบริษัทที่ให้ความสำคัญกับ UX มากๆ เขาก็จะมีตำแหน่งที่เรียกว่า UX Researcher UX Writer เข้ามาเพิ่มเติมนะครับ หน้าที่ของเราการเป็น UX เนี่ยคือการล้วง insight ของคนออกมา การที่ให้ลงมือทำจริงจะเห็นภาพมากกว่า
เคยใช้พวกบริการห้องสมุดออนไลน์ไหม
เราอาจจะดูหนังไป1 ชั่วโมงอะเปอร์เซ็นต์ความเครียดมันจะลดลงขีดหนึ่งอะ
อืมอืม
อารมณ์เหมือนเปิดทางให้สำหรับคนที่แบบยังเป็นที่ศูนย์เลยอะไรเงี้ย
มาจาก graphic design เนี่ยผมว่าภาษีดีกว่าเรื่องของการออกแบบ design นะครับ
ใน target ของผมนะครับก็จะอยู่ในช่วงวัย 25-34 ปีนะครับ
ฝั่งขวาเป็นช่างเย็บผ้า
ที่เขาต้องการทำอาหารให้ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าคนที่ใช้งานเราอะมันมีทั้งคนที่เป็นกลุ่มวัยรุ่นกับช่างเย็บผ้า
ก็แบบเริ่มแต่สเก็ตเลยว่าเฮ้ยแบบมันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนที่มันจะ simple ที่สุดแล้วก็ no wording เลย
เป็น application ที่จะรวบรวมช่างเย็บผ้าแบบรายย่อยๆอ่ะเพื่อให้มาเจอกับเจ้าของแบรนด์ทีเนี้ยก็เลยไป interview persona มาก็จะแบ่งเป็น2คนซึ่งเป็น2บริบทเนาะเราก็เลยย้อนกลับไปก่อนว่า ทุกวันนี้ที่เขาหาช่างเนี่ยเขาหากันช่องทางไหนบริการได้เลยทุกอย่างมันจะต้องแบบเห็นชัดๆใช้งานง่ายซึ่งหน้า UI ก็จะประมาณนี้เนาะ